Thank you man แล้วก็นี่ครับตอนนี้เนี่ยผมมีเงินอยู่ทั้งหมดเนี่ย 26,900 ดูมันเยอะนะแต่ว่านี่เป็นเงินที่ผมเก็บมาถึง2วันด้วยกันในการข้ามวันข้ามคืนเพื่อเก็บทวงค่าเช่าซึ่งตอนนี้เนี่ยบ้านหลังนี้เนี่ยจะอยู่ได้อีกแค่4วันเขาก็จะย้ายออกนะครับแล้วก็ยังเหลืออีก24วันที่เราจะต้องส่งบ้านคืนให้กับเจ้าของบ้านแล้วก็อันนี้เนี่ยสัญญาเช่าจะอยู่ในอีก23วันซึ่งอีกนานเลยแหละบ้านหลังนู้นนะเพราะงั้นหลังเนี่ยกินยาวๆอิ่มๆแต่หลังนี้เนี่ยอีก10วันไม่สิอีก4เดี๋ยวมันก็จะย้ายออกแล้วเราก็จะค่อยซื้อเฟอร์นิเจอร์มาแต่งบ้านแบบจัดเต็มแล้วก็ให้คนอื่นมาเช่าต่อไปแบบอิ่มๆนะครับแต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเรามีเงินอยู่ 26,000 ผมคิดว่าผมจะเอาไปลงทุนครับซื้อบ้านเหรอไม่ผมจะเอาไปแข่งรถ เอ๊ะเดี๋ยวนะพี่รถพี่รถบรรทุกไม่ใช่เหรอบางคนอาจจะสงสัยว่าคิดดีแล้วเหรอผมบอกเลยนะผมไม่มั่นใจเหมือนกันแต่ผมว่ามันก็น่าจะได้ตังค์พอประมาณอยู่มั้ง ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่า เราต้องลงพนันเงินต่อครั้งเนี่ยเท่าไหร่แต่ว่าผมจะลองดูก่อนละกันโดยการที่ผมจะเอารถไปซิ่งซึ่งไม่รู้ว่าเขาจะให้ผมลงแข่งหรือเปล่านะด้วย <laughs> รถบรรทุกเนี่ยเฮ้ยมันเป็นสปิริตแล้วก็เห็นมีคนบอกว่าใช่ผมลืมแยกขยะด้วยไอเนี่ย นี่ไงมันเป็นแยกขยะเป็นพลาสติกกล่องกระดาษกล่องโลหะแล้วก็นี่ไงกล่องแก้ว โอเคคือถ้าเราใส่ถูกอ่ะเราจะได้ EXP นะครับแต่ว่าถ้าเราใส่ผิดอ่ะเราจะไม่ได้ EXP นี่กระดาษปุ๊บเนี่ยบวก5คะแนนทักษะอันนี้ก็ลืมดูไปเลยเกมใส่ใจรายละเอียดดีแล้วเดี๋ยวนะ 2,721 แล้วทำไมเงินมันเด้งขึ้นตอนแรกผมก็นึกว่าเราจะได้ตังค์ด้วยจากการขายขยะอะไรอย่างนี้มันไม่ใช่เนาะแล้วก็เดี๋ยว มีฟาร์มด้วยเหรอ เอ๊ะ ตรงนี้เคยมีฟาร์มด้วยเหรอหรือว่าเขาอัปเดตใหม่ วะไม่รู้ไม่แน่ใจแต่ว่าเหมือนคุ้นๆว่ามันเคยเป็นพื้นที่โล่งๆนะ อัปเดตมาอีกแล้วเนี่ยอันนี้คือจะให้กูทำกี่อาชีพกันเนี่ยมีตั้งแต่ขายบ้านแข่งรถ <laughs> ขายสินค้าขายเฟอร์นิเจอร์ผมก็จะขายม้าด้วยขี่ม้าแทงม้า แล้วมียันปืนอีกแล้วก็ล่าสัตว์เกมกิจกรรมโคตรเยอะเลยการทำงานหาบ้านเช่านี่ยังจำเป็นอยู่ไหมเสร็จแล้วก็เห็นมีคนบอกว่าซับไทยเนี่ยมันหาดีนะผมก็เลยปรับกลับมาแล้วนะครับนี่ไงสวัสดีคุณเป็นมือใหม่ที่อยากแข่งกับผมหรือเปล่าใช่ฉันอยากจะแข่งกับคุณแต่ว่ารถของนายมันยังไม่เจ๋งจ้าบเท่าไหร่เลยดีว่าเมื่อก่อนผมน่ะเคยเป็นนักซิ่งมือฉมังผมเคยแข่งกับคนคนหนึ่งที่หัวโล้นๆขับรถสีดำเมี่ยมผมทิ้งห่างจากเขาไป1 กิโลเมตรอีกนิดเดียวจะเข้าเส้นชัยแล้วแล้วในระหว่างนั้นน่ะเขาน่ะใช้อาวุธลับซึ่งก็คือหัวของเขาที่โล้นของเขาอ่ะเอามาเป็นแสงแดดส่องสะท้อนมาเป็นกระจกยาตะในคิซารุวันพีซมาถึงเบ้าตาผมในระยะ1 กิโลเมตรจนผมขับรถเสียหลักไปชนก้อนหินรถพลิกคว่ำ25 ตลบแล้วก็ไปจบที่คูน้ำหมอบอกว่านิ้วตีนผมหักไป1นิ้วผมก็เลยต้องเกษียณการแข่งรถแต่ว่าผมคิดว่าผมยังมีสปิริตที่จะมาแข่งรถได้เพราะงั้นผมรับคำท้าใช่ ใช้ได้เอารถที่น่าจะแข่งกับฉันมาสิโอ้ได้เลย ตรงนี้สินะ จัดไป รถโดยที่มีน้ำมันเหลือปริมๆถังเลย <laughs> เดี๋ยวกูจะรอดไหมเนี่ยโอ้ถ้าเกิดนายชนะชุดเนี่ยถ้าจะให้รถกับนายเลยแต่ว่าถ้าเกิดแพ้เนี่ยนายต้องจ่ายเงินมา10,000เดี๋ยวค่อยมาใหม่นะอ้าวผมไปสร้างบ้านต่อก่อนก็ได้เชี่ยถ้าเกิดเราชนะเราจะได้รถด้วยเหรอ น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งแต่ว่า รถผม <laughs> รถยังกีกี้อยู่ครับผมว่านะเราต้องสร้างเนื้อสร้างตัวก่อน 27,000เหรอโอ้มีไม่เยอะแต่ผมว่าเราน่าจะซื้อบ้านเช่าได้สักหลังหนึ่ง นะหลังถูกๆหาสักหลังหนึ่งก่อนก็ได้แล้วก็จะได้มี3หลังแล้วก็มันจะได้เงินเร็วครับในวันเดียว แต่ว่าก็ต้องซื้อเฟอร์นิเจอร์เข้าอีกเพราะงั้นขอบ้านหลังที่ตั้งงบไปที่ประมาณ 18,000 แล้วกัน 18,000 แต่ว่าอาจจะเจอถูกกว่านั้นเมธพอดีอุ้ยดิ มัวไปเล่าประสบการณ์ชีวิตอยู่อย่างเฟี้ยวเงาะแล้วก็ในระหว่างขับดูดีๆด้วยมันอาจจะมี item ลับซ่อนอยู่ก็เป็นได้เพราะเมื่อ part เนี่ยเราเจอตรงนี้เลยครับเป็นตราชั่งตั้งตรงเนี้ย ตั้งแบบทงๆเลยเพราะงั้นผมเชื่อว่ามันมี สินค้าลับนะครับที่แอบอยู่ก็เป็นได้แล้วก็วันนี้นี่ต้องไปนอนก่อนแล้วพรุ่งนี้เนี่ยวันอะไรวะโอ้ใช่ผมอยากจะไปดูที่ประมูลด้วย ประมูลของอ่ะยังไม่ได้ดูเลยว่ามันประมูลอะไรส่วนรถเนี่ยโอ้ยฉันจะมาซื้อคันเจ๋งๆจับๆสักคันเฮ้ย เงี้ยว มาแล้วแล้วก็เมียจ๋า ไปอ้อนเมียหน่อยที่รัก ที่รัก ที่รัก ที่รักไปไหน อย่าบอก โอ้ไม่ได้ไม่ได้เราเป็นสุภาพบุรุษที่รัก โอ้ผมปิดก็ได้ถึงจะเป็นผัวเมียกันแต่ว่ามันต้องมีเวลาส่วนตัวสินะ วันนี้ผมต้องคุยกับที่รักหน่อยผมมีเรื่องสำคัญจะมาบอก เฮ้ยที่รักเหมือนจะเดินออกมาแล้วอะ ที่รัก ที่รักทำอาหารอยู่เหรอที่รักขอคุยหน่อยมีอะไรเหรอที่รักคือ ผมมีเรื่องสำคัญจะคุยกับคุณเรื่องอะไรเหรอเห็นท่าทางรีบร้อนเชียคือวันนี้เนี่ยคุณสวยมากเลยนะ ชมอย่างนี้มีอะไรเหรอสินะโอ้โหคุณนี่รู้ทุกเรื่องเลยนะใช่แล้วอ่ะ มีเงินมั่งไหมผมต้องการเงินนิดหน่อยแม่งมี 1,600 โอ้ผมโชคดีจริงๆเลยที่ได้แต่งงานกับคุณเนี่ยรักคุณนะ ได้เงินมีก้อนหนึ่งแล้วสมทบทุนในการซื้อรถแล้วก็ซื้อบ้านนอนแล้วก็มีเมลเข้าวันนี้มีอะไรอ่ะ มีอะไรเอ่ยวันนี้มีสงครามโกดังมาแล้วสงครามโกดังอยากจะรู้ มันคืออะไรเดี๋ยวไปดูก่อนที่จะไปเก็บนี่ไงโกดังเปิดอยู่อ๋อมันต้องมาเช้าๆอ๋อไม่ อ้าวก็ยังปิดอยู่นี่ หรือมันต้องคุยกับใครผมว่ามันต้องคุยกับคนอื่นเนี่ยนี่ไง คือมึงยืนกันเป็น background อย่างนี้กูจะรู้ไหมเนี่ยว่าคุยกับใครอยากกับกูต้องมาหาตัวโรกิตัวจริงเลยแบบเฮ้ยไม่ใช่เนี่ยวุม วุม วุม จ่าย100นี่ไงเปิดโกดัง ให้ตายเถอะ แต่ว่าผิดเองแหละผมไม่ได้ดูให้ดู <laughs> ฉันผิดเองโกดังที่หนึ่งอะไรอ่ะ โอ้มีการลุ้นด้วยเชี่ยมากองกัน สูงสุดเพิ่มราคาเสนอ700อ๋อมันสุ่มยัดแค่สุ่มเหมือนกาชาเลยเหรอ ผมขอ1,055ฉัน1,100ผม1,400สูงไปว่ะไม่เอาเย่ได้ชิ้นที่หนึ่งอ๋อเป็นการประมูลอย่างนี้มายืนนี่ไงยืนประมูล อันนี้เนี่ย หัวต้องของเจ๋งแน่เลยเริ่มต้นที่600อันนี้เสนอ700ผม1,400ขอสัก2โกดัง1,800โอ้ยลุง ยี่ผม2,900 2,300ค่ะ2,600มากกว่านี้ไม่เอาแล้ว <laughs> อย่า2,300ขออีกสักโกดังมันต้องเป็นของดีแน่ๆ2,500เลยเฮ้ย2,700ไม่เกิน5,000ถ้าเกิน5,000ผมพอแล้ว4,000 4,300 4,700 5,099โอ้ พอแล้วมันตังค์หายไปเยอะแล้วไม่เอาแล้ว2โกดังก็พอแล้วก็ขอยืนดูให้มันสิ้นสุดก่อนแล้วกันผมกลัวว่ามันจะเหมือนเกม Car for Sale ตรงที่พอเราออกจากนอกนี้เนี่ยมันจะไม่ส่งของมา <laughs> แล้วกันยืนดูก่อนก็ได้ ประมูลต่อไปนะพวกแกฉันไม่เอากด G ออกจากการประมูลแค่ฉันแค่มาเผือกเฉยๆ แต่ว่าปัญหาคือเราไม่รู้ว่ามันมีอะไรในโกดังอะดิมันเหมือนสุ่มอะ สุ่มกาชาเลย เสร็จ แล้วโกดังผมอยู่ไหนหรือคราช โกดังผมอะอ๋อนู่นไงมันมาอยู่ตรงนู้น เฮ้ยเดี๋ยวค่อยมาดูเดี๋ยวค่อยมาดูแต่ว่าขอไปเก็บตังค์ก่อนตอนนี้บ่าย 2แล้วประเดี๋ยวฉันอาจจะโดนเชือดในวันนี้ก็ได้ต้องไปเอาตังค์ก่อนอะไม่ได้นะมันเงินทุนก้อนใหญ่เลยนะ ยากอุ้ยแล้วก็รถน้ำมันจะหมดแล้วเดี๋ยวต้องไปเติมมันก่อนด้วยโอเคเอาไปเลย thank you man ก็เป็น 25,000 แล้วก็อีกคนนึงก็เป็น 29,000 ก็ถือว่าเท่าเดิม <laughs> เพิ่มมา1,000โอเคเอาไปเลย 4,000 thank you นี่เป็น 29,000 แล้วก็มีเมลเข้าเดี๋ยวนะ เมลเดิมมาเปล่า รถใหม่จำหน่ายที่รถใหม่อีกแล้วเหรอนี่แกกะจะ hard sell กันแบบรัวๆเลยหรือไงรอกูพักเป๋าตังก่อนก็ไม่ได้ เฮ้ยแล้วก็น้ำมันผมจะหมดแล้วผมว่าเดี๋ยวต้องไปเติมน้ำมันก่อน นะประเดี๋ยวหมดกลางทางเดี๋ยวแย่เลย แย่เลยแย่เลยไม่รู้ว่าต้องยกรถหรือเปล่านู่นไงปั๊มอย่าเพิ่งหมดก่อนอย่านะ อย่าให้เขา จอดนะครับ แล้วเติมน้ำมัน ยังไง ฮัลโหล ดีครับพี่ อ้าวกดไม่ได้ เฮ้ยแล้วผมเติมมันไงมันเติมไม่ได้นี่ เดี๋ยวนะแล้วเติมน้ำมันไงฉันว่า <laughs> ปั๊มแบกกาวเปล่า กูโดนอีกแล้วสิได้เอ้ยนู่นอะไรอ่ะอ๋อเป็นพื้นที่แข่งรถเดี๋ยวดูหลังปั๊มแป๊บอ๋อนึกว่ามีของเอฟเฮ้ยผมเติมน้ำมันไม่ได้ หรือว่าต้องมาจอดตรงนี้ เว้ยแล้วมึงจะทำร่มกันเงาไว้ตรงนู้นทำเชี่ยอะไร ช่างมัน เต็มถังครับ97บรึดบรึด เสียงเหมือนมึงดูดน้ำอะ <laughs> ดูดอร่อยไหมแบบ แล้วมันต้องเติมตรงนี้แล้วข้างในตรงนั้นน่ะมึงจะทำร่มเอาไว้รถจอด เพื่อ แล้วนี่ อันนี้คือให้เช่านะครับผมว่ามันต้องเป็นบ้านที่เขียนว่าเซลล์อะชัวร์เฮ้ยมันจะทุ่มนึงแล้วไม่ มันจะมืดแล้วอ๋อยัง ได้อยู่ได้อยู่ คือเวลามันเดินไวดิ มีร้านไหน มีป้ายเซลล์เปล่าป้ายเซลล์แบบป้ายเซลล์ เหมือนจะไม่มีเลยแฮะนั่นป้ายไหมอ๋อนั่นตู้ไปรษณีย์ ป้ายเซลล์เหมือนไม่มีเลยมันมีแต่แบบว่าให้เช่าอ่ะ งั้นหาเช่าถูกๆก็ได้เช่าถูกๆนี่ไงบ้านหลังเดียวชั้นเดียวฉันว่าหลังนี้เนี่ยไม่น่าจะเท่าไหร่หวัดดีเจ๊ โอ้มีไรเหรอคะ ช่วยมองเอกสารด้วยค่ะอ๋อ 8,000 ใช่ป่ะ 8,800ผมว่าราคาดีอะบอกตามตรง ผมขอต่อสัก 7,000 ราคาที่สูงเกินไปพูดตามตรงราคาที่ทำให้กลัวนิดหน่อยขอ <laughs> มันบอกถูกขนาดนี้มึงยังต่อยแกใช่ครับ 7,000 ได้เปล่าครับ โอ้เอาเลยเยี่ยมยอด เป็นไงได้อย่างรวดเร็ว สกปรกเลยขอทำความสะอาดก่อนเก็บ EXP level ด้วยแล้วก็แมลงสาบตายยายไม่สูญพันธุ์สักทีอยู่มาตั้งแต่ยุคไดโนเสาร์แบคทีเรียด้วยออกไป ยาโอ้ใส่กิ้งเรียบร้อยอ่ะวิ่งวิ่งมาเลย แล้วเดี๋ยวเราจะไปซื้อเฟอร์นิเจอร์ในตอนกลางคืนนี้นะแล้วก็พรุ่งนี้เนี่ยเราจะไปขายบ้านกันเลยรวดเร็วเพราะว่าเราเนี่ยต้องย้ายบ้านที่เราอุตส่าห์เช่ามาเต็มเต็มเดือนเนี่ยมันเสียไปแม้แต่วันเดียวเด็ดขาดแต่ว่าสองหลังก่อนหน้านี้เนี่ยถือว่าเป็น tutorial นะสอนแบบว่า บทเรียนในการจัดซื้อบ้านพลาดนิดพลาดหน่อยก็คงไม่เป็นไร <laughs> ก็ทำไงได้ก็ไม่รู้คนเพิ่งเล่น อ๋อซูมออกได้นี่หว่าไอเราก็ซูมซะไอเราก็ซูมไปมุดตูดรถอยู่แล้ว เนี่ยมันซูมเข้าซูมออกได้แล้วก็ ไปดูกาชาลืมซื้อของนี่หว่า แล้วก็ลืมเก็บขยะอันนี้ด้วยเก็บเวลเก็บขยะด้วย มันจะได้เวลด้วยเนี่ยไม่ได้เลยอันนี้ขวดพลาสติก นี่แน่แล้วก็โลหะ ขวดแก้วเย้ แล้วก็ไปดูกล่องก่อนไหนๆก็มาแล้ว <laughs> ขอดูตู้คอนเทนเนอร์หน่อย มีอะไรอ่ะ อาจารย์เออุ้ย อ๋อ มันเป็นการประมูลเฟอร์นิเจอร์ อ๋อ คือไอ้ที่เราประมูลมาน่ะมันเหมือนกับสุ่มเลยนะว่าไอ้ของราคาทั้งหมดเนี่ยมันรวมแล้วจะได้เท่ากับ ราคาที่เราประมูลไปหรือเปล่าใช่คือมันสุ่มเลยอ่ะ อุ้ยอันนี้ดีนะที่ว่าผมมาเช็คตู้ก่อนที่จะไปซื้อ เชี่ยเฟอร์นิเจอร์แต่ว่าผมรู้สึกว่ามันมีอยู่ตู้หนึ่งที่ไม่รู้ดิว่าคุ้มหรือเปล่าเพราะว่าฉันประมูลตั้ง5,000 <laughs> ไม่รู้คุ้มป่ะนะกับของที่มันได้วะเนี่ย นั่นน่ะสิเก็บ นี่แน่ โอ้โหเก้าอี้โคตรเยอะเชี่ยเอ้ยผมว่าคุ้มอยู่นะตู้เนี่ยคุ้ม เอ้ยแต่ไม่แน่ไอ้ตู้เนี่ยโซฟานี่อาจจะเป็นของแพงก็ได้แล้วก็ไอ้เครื่องชงกาแฟผมรู้สึกว่าเป็นของแพงอยู่นะ ก็คุ้มอยู่ มั้งไม่รู้ดิ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อันนี้ไปด้วยนี่แน่ นี่แน่กี่ชิ้นแล้วเหลืออีก3โอ้ไม่พอว่ะครับ เฮ้ยโต๊ะนี้ผมว่าก็หรูด้วยแล้วก็เครื่องชงกาแฟ ยัดได้อีกเหรอ เชี่ยกี่ชิ้นแล้วเนี่ย15เต็มแล้ว ว้ายยังเหลืออีก2ชิ้น แต่ว่าตั้งไว้ผัวมันคงไม่หายมั้งเอ้ยเอาไปตั้งบ้านได้ปะ ผมกลัวหายอ๋อนี่ไงเอามาเก็บตรงนี้ก็ได้ใช่ใช่ลืมนี่ไงเก็บไว้ก่อนคือผมไม่รู้ว่าเดี๋ยวตู้มันหายหรือเปล่าอะดิกลัวฉันกลัวเหลือเกินแล้วก็วันนี้เราจะไม่นอนนะครับเพราะว่าเราจะต้องไปจัดบ้านแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยผมจะรีบขายบ้านนั้นเอ้ยต้องพูดว่าให้เช่าบ้านนั้นเนี่ยให้ออกในทันทีเลยเราก็จะได้มีบ้านแต่ว่ามันมีฟาร์มด้วยว่า ไอเนี่ยผมว่าอัปเดตใหม่แน่เลย เหมือนไม่คุ้นเนี่ย บอกนำตรง มันมีการทำฟาร์มด้วยแล้วผมแบบโอ้กิจกรรมในเกมนี้เยอะดี ค่อนข้างเยอะแล้วก็ผู้พัฒนาเนี่ยเขาบอกว่านะครับมาเม้นในช่องผมเลยนะเขามา <laughs> บอกด้วยนะว่าจะมีเพิ่มขึ้นมาอีกเยอะเลยนะครับผมถึงได้ถามไงว่าการจัดหาบ้านนี่มันยังจำเป็นอยู่ไหมเนี่ยก็ไม่รู้สินะแต่ก็ทำไปก่อนเพราะว่ามันคืองานเดียวที่ฉันทำได้นะตอนนี้จอดจอหน้าบันไดเลยจะได้ขนเร็วๆโซฟาใช่แล้วตั้งไว้ที่ทางผีผ่านก็ไว้นั่งคุยกันตอนค่ำๆเครื่องเล่นแผ่นเสียงเอาไว้เปิดบิวซาวหลอนๆแล้วก็เตียงเอาไว้นอนกอดกันยามเหงากับคุณผีเตาทำอาหารเอาไว้ทำให้คุณผีกินด้วยถ้าเกิดคุณผีสามารถมีความรักจนมีกายหยาบแล้วคุณก็จะสามารถป้อนข้าวให้เขากินได้ตู้เสื้อผ้าเอาไว้เล่นซ่อนหาจ้าเอ๋ตัวเองอะไรอย่างนี้ใช่ตุ้งแชนั่นเองโคมไฟตั้งเอาไว้ตรงกลางเอาไว้เล่นโอจ้าบอร์ดเพื่อเรียกวิญญาณเก้าอี้นั่งแบบเป็นแถวเผื่อว่ามาปาร์ตี้แคมป์ตั้งเก้าอี้เอาไว้รอบๆอีกตัวหนังสือพร้อมคาถาอัญเชิญวิญญาณ ตู้แอบผีแบบโซโล่โต๊ะเพื่อเอาไว้วางไหแม่นาคเครื่องชงกาแฟกันง่วงและก็ตู้เก็บหนังสือโป๊แล้วก็บ้านนี้เนี่ยรวมแล้วเนี่ยก็คือมีราคาอยู่ที่ 3,300 ถึง 4,000 วิเยอะอยู่ขนาดผมแต่งเนี่ยไปแค่14ชิ้นเองด้วยนะ แต่งยังไม่ครบเลย หรือว่าเราจะไปซื้อเฟอร์นิเจอร์มาเพิ่มดีอะเพิ่มมูลค่าเฮ้ยแต่ว่าผมว่า 4,000 กับหลังแบบว่าราคาไม่ถึงหมื่นอะที่ว่าเราเช่ามา ผมว่า 4,000 ก็คุ้มแล้วนะ ประมาณ 4,000น่ะเพราะว่าผมว่าถ้าเกิดแบบว่าเราเช่าบ้านแพงๆอ่ะนั่นแหละเราค่อยแต่งแบบจัดเต็มอ่ะถึงจะคุ้มแต่อันเนี้ยผมว่ามัน ไม่เท่าไหร่มั้งก็ได้อยู่แหละไปงั้นกลับบ้านไปนอนแล้วก็มารอดูกันว่าพรุ่งนี้เนี่ยจะมีอะไรอีเวนต์อะไรหรือเปล่า เช็คตู้ด้วยเอ้ย <laughs> โอ้ยกูเกือบ โอ้ยลืมโคมไฟ เฮียเกือบไปแล้วอ่ะโอ้แต่ขาดโคมไฟไปอันหนึ่งอ่ะงั้นไอ้พวกของพวกนี้เก็บใส่รถไว้เลยเอาไว้รอแต่งนะครับ บ้านหลังๆนั้นน่ะฉันขี้เกียจขับรถไปรอบสองแล้วอ่ะจริงแล้วเราไปเช่าบ้านสักไกลเชียขับรถเวียนทีนี่โอ้ ที่รัก ที่รัก ฮันเน่อดแอบดูกูอาบน้ำเปล่าที่รักพอดีผมอยากคุยกับคุณไม่วันนี้กูไม่ให้ตังค์แล้วฉันล้างจานอยู่จะเอาอะไรเราจะทำอะไรเป็นพิเศษมากคืนนี้ มันร้อนมากคุณไม่ลองถอดเสื้อออกล่ะอ๋อมึงเงียนแต่กูไม่ ที่รัก ที่รักที่รักไม่ยอมทำการบ้านเลยโอ้ยประเดี๋ยวโดนด่าอีกไปนอนก็ได้ มี2ที่แล้วสินะที่เราสามารถที่จะไปเอาตังค์ได้แต่ ลืมตั้งราคาบ้านก่อนนอนนี่ว่าเฮียลืมไปเลยเสียเวลานิดหน่อยแต่ก็เอาเฮ้ยวันนี้มีอะไรอ่ะมีรถมาใหม่อีกแล้วเหรอรถก็ขยันมาเหลือเกินขยัน hard sell เวลาที่เหลืออยู่จะสิ้นสุดในอีก2วันอีก2วันมันจะออกแล้วไอ้บ้านหลังแพงๆอ่ะเราจะได้แต่งเฟอร์นิเจอร์แบบจัดเต็มแต่ว่าคุ้มหรือเปล่าวะเพราะว่ามันเหลือแค่20วันใช่ป่ะผมไม่รู้ว่าคุ้มป่ะดิแล้วลืมถ่ายรูปบ้านเชี่ยเอ้ยแต่ว่าไหนๆก็จะขับกลับไปอีกรอบนึงแล้วก็ไปซื้อเฟอร์นิเจอร์แล้วก็ <laughs> เอาไปแต่งเพิ่มเลยละกัน14ชิ้นใช่ป่ะตอนนี้ก็15 16 17 17ซื้อมาอีก3อ้ายเลยลืมถ่ายรูปบ้านด้วยสวัสดีค่ะเอาข้าวหมูกรอบใช่ไหมคะไม่ครับวันนี้ผมเอาเฟอร์นิเจอร์ครับผมขอตู้เย็น เครื่องซักผ้าก็ได้ แพงๆไปเลยอีกชิ้นหนึ่งทีวี 1,500เอาแพงไปนะ เอาแบบถูกๆบ้างก็ได้โต๊ะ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 อีกแล้วเหรอ เสร็จแล้วเอ้ยลืมเกือบลืมไป <laughs> กูนึกว่ามันติดรถมาแล้วลืมขนขึ้นรถ ครบหมดผมมาลองคิดดูเนี่ยซื้อเฟอร์นิเจอร์ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะค่อนข้างคุ้มอยู่ฮะแต่ก็เก็บตังค์ก่อนตอนนี้บ่าย 2แล้วไม่เร็วจังวะดีแคบตังค์ครับพี่เอาไป thank you man ค่าเช่าเอาไปเลย yeah thank you แล้วก็รีบไปถ่ายรูปบ้านตั้งราคาแล้วก็กลับบ้านทันไหมวะเนี่ยทำทั้งหมดนี้ในวันนี้ผมว่าไม่น่าทันไหนต้องวางของอีก เอ้ยแต่ว่าระวังมั่วๆไปเลย <laughs> ที่อัญเชิญวิญญาณน่ะประมาณนั้นในบ้านหลังนั้นก็พอแล้วอ่ะ ดีครับป้า จะอุ้ย เอาละครับวิญญาณต้นแรกที่ผ่านหน้าบ้านหลังนี้วิญญาณคุณยายสปีดหลอนแน่คืนนี้ใครมาเช่าบ้านหลังนี้เจอกันวางตู้เย็น รีบๆวางเลยนี่ไงเป็น 4,500 เชียเพิ่มมา500แน่แล้วก็ตู้เย็นเนี่ยผมว่าเพิ่มมาเยอะแน่ๆ ตู้เอ้ยไม่ใช่เครื่องซักผ้าเนี่ย เพิ่มมา600แต่ว่าผมว่า ตู้เย็นคุ้มกว่า อันนี้เป็น 5,100 ปุ๊บปั๊บเก้าอี้17วางไว้ก่อนเป็น 5,200 เก้าอี้ เพิ่มมา30กว่าบาท3 5,300ปึ๊บ 5,390 ขอคืนตัวหนึ่งแม่ง30 บาทเอาไปแต่งบ้านหลังใหม่ดีกว่าแล้วก็รีบๆถ่ายรูปบ้านแล้วเข้า ถ่ายติดรถกูด้วยนี่เด่นข้างในบ้านนี่ผมว่าใครชอบบ้านแบบแปลกๆที่อัญเชิญวิญญาณ เสร็จนี่แล้วก็ สี่เป็น ผมว่า 5,000 5,000 นี่กลางๆเลยนะผมว่าได้ 5,000 อ่ะผมว่าเป็นราคาที่อุ้ยแพงไปนะสัก 4,900 4,900 คือผมไม่อยากให้ไอ้เรทราคาเนี่ยมันขึ้นเกินมาครึ่งหนึ่งอ่ะมันน่าจะออกยากครับ 4,900 ร้อยเดียวเอาเฮ้ย เอาเลย วางขายแล้วก็ รถจอดไว้ตรงนี้แหละผมขอขึ้นรถเมล์ครับโอ้โหป้ายรถเมล์มึงไกลเหลือเกินมีเวลาอีกแค่2 ชั่วโมงก่อนมันจะมืดรีบไปที่ร้าน เร็วเข้า เร็ววันนี้ฉันอยากให้มีคนเช่าบ้านเลย กลับออฟฟิศ สำนักงาน ดีครับพี่เก็บขยะด้วย อันนี้แก้วโลหะพลาสติกโลหะ มาแล้วดีครับคุณสนใจเช่ากี่วันครับผมเช่า29อ่ะโอ้โห29เหรอ 4,900 ไหวไหมครับ เกินงบไปหน่อยฉันขอ 4,100 โชคดีครับลาก่อน 4,100 มันถูกไปอ่ะพี่โอ้ผมแต่งทั้งเยอะ แล้วก็อันนี้กระดาษ อันนี้ก็กระดาษวันนี้คงไม่ได้แหละผมว่านะเผลอๆ อาจจะไม่ทันนะแต่ก็ไม่เป็นไรครับเราไม่ยอมขายต่ำกว่าผมยอมลดจาก 5,000 นี่เหลือ 4,900 นะตั้ง100 เหรียญเนี่ยฉันยอมลดไอ้ขนาดนี้แล้วอ่ะ โอ้ สวัสดีครับลุงโอ้ลุงมาหาบ้านอยู่จะอยู่กี่วันครับจะอยู่16 วัน 4,900 ไหวไหมครับต่อวันเนี่ย <laughs> ราคาถูกดี ฮะ เอาเหรอเอา โอเค เชี่ยลุงเป็นเสียมาจากไหนวะลุงอยู่16 วัน เชี่ยเยอะอยู่นะถึงจะประมาณเกินครึ่งเดือนมาวันหนึ่ง แต่ว่าราคา 4,900 เต็มเม็ดเต็มเหนียวหรือว่าฉันใจดีเกินไปนะลองรีดไถมันสักหน่อยสักหลังนึงก็ได้หลังแพงๆอ่ะผมว่าเดี๋ยวจะรีดเอาแบบราคาแพงสักหลังหนึ่งเลยละกันถ้าเกิดออกก็ดีถือว่าเจอคนป่าแต่ว่าถ้าไม่ออกก็ขายต่อไป <laughs> ขายต่อไปเดี๋ยวผมจะลองเปิดเช่าเนี่ยบ้านแพงๆสักหลังหนึ่งละกันนะไอหลังที่ว่าคนจะออกแล้วเนี่ยนะอีกคนนึงอ่ะซึ่งนี่ไงเหลือแค่2วันเดี๋ยวเขาก็ออกแล้วแล้วมันเหลืออีกประมาณ22วันเพราะงั้นผมว่าจะไปซื้อเฟอร์นิเจอร์แพงๆแล้วก็ เขาเรียกว่าปั๊มราคาเอาไว้แพงๆไปเลยทีเดียวอ่ะ น่าจะคุ้มแล้วก็ขอไปนอนก่อนละกัน ที่รัก วันนี้ไม่อาบน้ำเลยที่รัก ที่รักเราตกกลางคืนแล้ว <laughs> อารมณ์เปลี่ยวมันมาที่รักที่รัก วันนี้ว่างเปล่าทำงานอยู่ค่ะ เศร้า โหเหี่ยวมาหลายวันแล้ว เศร้า